สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ จะมาอัปเดตผักให้เพื่อนๆดูนะคะทุกคน อัปเดตผัก ที่ฟ้าปลูกไว้นะ คืออยู่เมืองนอกนะคะ ทุกคนต้องปลูกผักกินเองนะคะ วันนี้ฟ้าก็เลยจะมาอัปเดตผักให้ดูนะคะ ว่าโตไปถึงไหนแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ ถ้าฟ้ากลับไปเมืองไทยสามอาทิตย์นะว่าผักฟ้านะคะ ว่าจะยังมีชีวิตอยู่ไหมนะคะ ทุกคนไปค่ะ แต่ว่า มีมะเขือเทศนะคะ ทุกคนมะเขือเทศ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมทุกคนมะเขือเทศฟ้าดกมากเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยดูเลยเนี่ย ดูค่ะเพื่อนๆ ฟ้าปลูกไว้บนดาดฟ้าเนาะ ตอนนี้แดดจัดนะคะเขาก็เลยออกลูกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าฟ้าคงจะไม่ได้กินแน่นอนเลยนะคะ ถ้าเกิดไปเมืองไทยนะคะเพื่อนๆนี่นี่เขาใกล้จะจะเหลืองแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นมะเขือเทศไทยนะคะ ที่ฟ้าจะเอามาตำส้มตำเนาะ จะมาไว้ตำส้มตำกินนะ มะเขือเทศนะคะ แนะนำเลยนะคะ ว่าปลูกที่ต่างแดนนะคะ เพื่อนๆ ออกลูกดกมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้ตะไคร้ฟ้านะคะ ทุกคนงามมากแล้วเนี่ย งามมากเลยนะคะ ฟ้าว่าจะหากระถางมาเปลี่ยน อันนี้ฟ้าก็เก็บ เก็บกระป๋อง กระป๋องโยเกิร์ตนะคะ ที่ทำงานเนาะ เอามารีไซเคิลทำเป็น ทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆด้วยการประหยัดนะคะฟ้าก็เลยใช้ ใช้กระป๋องโยเกิร์ตที่ทำงานเนาะเพราะว่าโยเกิร์ตนะคะที่ละที่เอ่อห้องครัวนะคะ มีกระป๋องโยเกิร์ตเยอะเลยนะคะ ฟ้าก็เลยเก็บเอามา ฟ้าไม่อยากซื้อกระถางนะคะ เพราะว่ากระถางที่นี่แพง นี่ค่ะทุกคนพริก พริกออกหน่วยแล้วจ้านี่ออกหน่วยแล้ว พริกน่าจะได้กินอยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่าเดือนตุลาที่เยอรมันจะหนาวแล้วนะคะ ทุกคน นี่ อันนี้กลับเป็น เบี้ยแมงลักนะคะ แมงลัก แมงลักที่ป้าปลูกไว้นะ พอปลูกไว้เยอะๆนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่ ตู้เย็นนะคะเพื่อนๆใส่ช่องฟิตไว้กินหน้าหนาวเนาะ พริกฟ้าก็มีหลายต้นนะคะ ต้นนี้ก็ออก แต่พริกฟ้าออกดอกทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆ ออกดอกหมดแล้วนะคะ ต้นเล็กต้นน้อยนะคะ ออกดอกหมดเลย นี่ตะมุตะมิ ต้นนี้ก็ออกนะ ต้นจิ๋วจิ๋วเองค่ะ แต่ออกดอกนะคะเพื่อนๆ พอเขาเจอแดดนะคะเขาก็ออกดอกเนาะ ส่วนใหญ่ฟ้าจะเน้น เอ่อ ใบแมงลักเยอะมากเยอะนะคะ เพราะว่า เพราะว่าสามารถใส่ใส่ช่องฟิตไว้กินได้นะ นี่กะเพราก็งามงามนะคะ ทุกคนเนี่ย กะเพราก็เริ่มงามแล้วเพราะว่าเพราะว่าเยอรมันหนาวนานนะคะเพื่อนๆหนาวอากาศเย็น นี่ก็เป็นเบี้ยเมล็ดแมงลักนะคะฟ้าเพิ่งจะแยกเมื่อวานนี้เนาะ แตงแตงฟ้าก็มีนะเพื่อนๆเนี่ย กำลังออกลูกนะคะกระป๊อบกระแป๊บ นี่ค่ะ ลูกเล็กลูกน้อยดกด้วยนะคะนับได้หลายลูกแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเบี้ยแมงลักนะคะเยอะเลยนะคะทุกคนถ้าใครอยากได้เบี้ยแมงลักมาเอาเด้อนี่เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆฟ้าไม่รู้จะไปทำอะไร ปลูกแต่ขึ้นเยอะ อันนี้โตแล้วนะคะแมงลักนี่จะกินได้แล้ว ใกล้จะกินได้แล้วนะอันนี้ มะเขือแต่มะเขือเนี่ยคงจะไม่ได้กินนะคะเพื่อนๆเพราะว่า มะเขือต้องใช้เวลานานมากเลยนะคะฝ่าจะได้กินเนาะ ทุกคนดูมะเขือต้นนี้นะงามสุดๆเลยนะคะ ตอนแรกฟ้าคิดว่าเขาจะตายนะคะแต่เขากลับไม่ตายเขากลับ ฟื้นขึ้นมาแล้วงามมากแต่ว่าน่าเสียดายนะคะเพราะว่า ฟ้าคงจะไม่ทันได้กินนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหนาวก็จะมาแล้วนะคะอีกไม่นานนะคะทุกคน แมงลักฟ้าก็เอ้ยไม่ใช่โหระพาโหระพาเอ้ยแอบพูดผิดขอโทษที ใบกะเพราฟ้าก็มีหลายต้นนะสี่กระถาง อันนี้ก็เป็นผักเยอรมันนะอันนี้เขาเรียกว่าแพงมากแต่ไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้ เขาบอกว่าแพงมากเลยนะคะ ผักแบบนี้ถ้าบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าแพงมากนะไอใบหงิกๆอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ดูเหอะลูกต้นนี้นะโอ้ยมะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นตาสะอ่อนเด้อจ้า ทุกคนคะวันนี้ฟ้าก็ไม่มีอะไรมากนะคะมาอัปเดตผักให้ดูเนาะ มาอัปเดตผักที่ปลูกไว้ให้ดูนะคะ แล้วก็บรรยากาศนะคะทุกคนนู่นดูโอ้โห แบบว่าบรรยากาศนี่ฟินสุดๆเลยค่ะทุกคนนู่นดอกไม้ ดอกไม้เนาะ ดอกไม้นู่นก็สวยสวยออกดอกแล้วนู่น อืม คลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะถ้าฟ้ามีอะไรฟ้าก็จะมาเล่าเพื่อนๆอีกฟังอีกนะคะบ๊ายบาย